จำเป็นต้องปรึกษาใครไหมไม่จำเป็นเช่นเรามีเหตุจำเป็นในการโกหก แต่เราเนี่ยท่องคำสอนพระพุทธเจ้าขึ้นใจเลยว่า มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการพูดโกหก พูดในสิ่งที่ผิดจากหลักสัจจะความจริง พูดผิดต่อโลกรู้ชัดเจนเลยพระพุทธเจ้าสอนมาพอเวลามันจะโกหกปุ๊บไอ้ตัวนี้ดีดขึ้นมาเลยเฮ้ยพระพุทธเจ้าสอนว่าห้ามพูดโกหกนะ วิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อการมีคนเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง เราอยากรับผลของการกระทำด้วยการมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราไหมไม่อยากเราเริ่มคิดพิจารณาในใจและโยนิโสและทบทวนใคร่ครวญตาม เฮ้ยเราจะรับผลหรือเปล่าวะถ้าเราโกหกในครั้งนี้ผลของการกระทำคือจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริงจะมีคนนินทาว่าร้ายเราตลอดเวลาเรารับผลของการกระทำไหวปะวะเริ่มคิดตามแล้ว ถ้ามีคนนินทาเราสมมติมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราว่าเราเนี่ยโกงแต่เราไม่ได้โกง เราจะรับไหวปะวะคิดเลยรับไม่ไหวว่ะถ้ามันโดนนินทาทั้งบริษัทที่นี่นินทาเราอยู่คนเดียวรับไม่ไหวว่ะทุกแน่เลยไม่เอาดีกว่างั้นเราไม่โกหกดีกว่าได้ไหมได้เลยแต่เวลาถ้าเราจำไม่ได้ขึ้นใจท่องไม่ได้พิจารณาให้ควรไม่ได้เราไม่รู้ว่าการพูดโกหกผิดเพราะเราไม่เคยได้ยินได้ฟังจะเกิดอะไรขึ้นก็โกหกเลยใช่ป่ะเพราะอะไรมันไม่มีคุณธรรมในใจดีตัวขึ้นมาฟ้องเราขึ้นมาเฮ้ยอย่าทำนะมันผิดเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรผิดถูกนี่แหละคือเจตจำนงในการให้เราสวดคำสอนการสวดเรียกว่าการสัจชายะหรือการสาธยาย การสาธยายหรือการสังวัทยายเนี่ยคือการท่องจำทบทวนจะได้นำหลักเหตุหลักผลนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ เวลาคนทำผิดมีคนมาปรึกษาเราอาจารย์อันนี้ทำผิดไหมถ้าอาจารย์ไม่สามารถมีเหตุผล3อย่างท่องได้ขึ้นปากคล่องปากท่องได้คล่องปากขึ้นใจเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนอาจารย์จะตอบคำถามเขาได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์ไม่เข้าใจจะตอบคำถามเขาไม่ได้เลย ดังนั้นหน้าที่เราไม่ต้องไปตอบคำถามใครหน้าที่เราตอบคำถามตัวเองให้ได้ ตอบคำถามตัวเองให้ได้แค่นั้นพอดังนั้นจุดประสงค์ในการสวดเพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง เมื่อประโยชน์ในการสวดนั้นเรานำคำสวดไปปฏิบัติตามตัวเองได้แก้ไขสันดานคือการกระทำทางกายวาจาใจของตัวเองได้จากทุจริตเปลี่ยนเป็นสุจริตจากการสวดมนต์นั้นเมื่อประโยชน์เกิดแก่ตนมันจะเกิดกับผู้อื่นด้วย ทำไม การที่เรารักษาตนเองได้จึงเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยอาจารย์ถามว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรามันเป็นโทษ แล้วเราแก้ไขสันดานตัวเองให้เรารักษา5ประการนี้ได้คือศีล5รักษาได้เลยนะมั่นคงเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้รับเป็นคนดีทำไมประโยชน์เกิดขึ้นกับตนเองแล้วมันถึงเกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยรู้ไหมเพราะอะไร เพราะเราไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเขา คำถามคือถ้าเรายังฆ่าสัตว์อยู่ เราเบียดเบียนใคร เบียดเบียนสัตว์ ถูกปะเนี่ยกำลังนั่งอยู่ยุงมาวิผัวเขาให้ถ้าเราไม่มีศีลเราจะฆ่าสัตว์ด้วยการตียุงเบียดเบียนยุงไหม เบียดเบียนชีวิตมันแล้ว พรากชีวิตสัตว์ให้ได้ยากแหละเพราะอะไรต้องการความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งจึงทำลายชีวิตสัตว์เดรัจฉานได้หนึ่งตัวแล้ว เข้าใจยังดังนั้นถ้าเรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นว่าเฮ้ยเราจะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ทีนี้ยุงมากัดจะฆ่าสัตว์ได้ไหมฆ่าไม่ลงแล้วเพราะอะไรมันละอายชั่วกลัวบาปดังนั้นเกิดอะไรขึ้นเราจะเอาปากเป่ามันเราจะเอาผ้ามาปัดปัดมันให้มันบินหนีไปซะ หรือเอายากันยุงกย15มาทาตัวเองซะ ดอกบัวคู่มียากันยุงขายไหม <laughs> นี่จะโฆษณาให้แล้วนะยากันยุง พอเวลาเราเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เรากำลังจะสร้างเหตุสร้างปัจจัยอะไรเกิดขึ้น ไม่เบียดเบียนดังนั้นถ้าประโยชน์เกิดขึ้นแก่เราด้วยการเราไม่ทำปาณาติบาตได้ผลหนึ่งอย่างแล้วเราละเว้นจากการพรากชีวิตละเว้นจากการมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยโลหิตวางศาสตราวุธในมือของเราลงเสียเนี่ยละเว้นจากการฆ่าสัตว์ประโยชน์เกิดแล้วเมื่อเกิดแก่ตนเองเราละเว้นได้ประโยชน์จะตกแก่ผู้อื่นเพราะเราจะไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเขาในอนาคตข้างหน้าอีกต่อไปเขาก็จะไม่ตายเพราะเรา เห็นไหมนี่แหละยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อม ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ฝากคือการสวดมนต์ทุกครั้งต้องเข้าใจ สวดมนต์เป็นภาษาบาลีอย่าลืมแปล แปลแล้วอย่าลืมใคร่ครวญตามเวลาเราสวดมนต์บางทีเราสวดไปเนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นกลับมาพิจารณานิดหนึ่ง พิจารณาตามนิดหนึ่งเอ้ยการนอบน้อมแด่ผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นนอบน้อมยังไงวะพระเจ้าบอกว่าการบูชาพระองค์เนี่ยอย่างสูงสุดเนี่ยคือการปฏิบัติบูชาดังนั้นเรานอบน้อมพระองค์ต้องนอบน้อมยังไงด้วยการปฏิบัติบูชา พระองค์ให้เราปฏิบัติบูชายังไงศีลสมาธิปัญญา คือการลงมือกระทำตามหลักคำสอนของพระองค์นั่นแหละเรียกว่าการนอบน้อมต่อพระองค์ การนอบน้อมหรือการศรัทธาบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยต้องทำตามอะไรตามคำสอนของเขา ถ้าเราปากพูดว่าศรัทธาในพระพุทธเจ้าเราต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ให้ได้ถ้าเราปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ไม่ได้อันนี้ไม่เรียกว่าศรัทธาพระองค์จริงถ้าศรัทธาพระองค์จริงต้องทำตามเหมือนเรารักใครสักคนหนึ่งอะเวลาเขาสั่งอะไรให้เราทำทำนะ ทำข้าวใหม่ปลามันเลยอะ คบกันใหม่ๆตอนนี้เดี๋ยวนี้เพิ่งจีบกันใหม่ๆเลยรักมากมันบอกอะไรเราทำนะทำมันบอกอะไรก็ทำหมดเพราะอะไรเพราะเรายังรักอยู่ไงยึดมั่นถือมั่นพูดอะไรก็เปลี่ยนหมดเพราะอะไรเรารักเขา ดังนั้นถ้าเรารักพระพุทธเจ้าอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระองค์เราต้องปฏิบัติตามพระองค์ไหมก็ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นั่นแหละจึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจึงเรียกว่าศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว พระองค์บอกว่าใครก็ตามที่ศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระองค์โดยส่วนเดียวจำไว้นะ เป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคลนั้นเนี่ยจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่ต้องกลัวเลยใครศรัทธาพระองค์โดยส่วนเดียวไม่เอาสิ่งอื่นเทพเทวาไม่เอาเราเอาพระเจ้าองค์เดียวศรัทธายิงตรงไปที่พระองค์เพียงผู้เดียวไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้เลยพระองค์การันตีด้วยพระองค์เองบรรลือสีหนาทเลย นี่เพราะนั้นนี่คือหลักคำสอนของพระองค์ดังนั้นการสวดอะไรก็แล้วแต่พยายามอะไรพยายามให้เราเข้าใจให้ได้และใคร่ครวญตามบทสวดนั้นเพื่อจะได้เข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้การสวดมนต์เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีแต่มันไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ของพวกเราดีหมดแต่ถ้าเข้าใจจะดีมากยิ่งขึ้นไป การสวดมนต์สิ้นปีเป็นเรื่องดีมากนะใครไปสวดได้ไปสวดเลยมันดียังไงไม่ใช่ทำให้เรารวยนะ มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการใคร่ครวญตามธรรมสงบระงับอยู่ในบรรยากาศที่เรากำลังสวดมนต์นั้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจ ปีนี้จะเป็นปีที่อาจารย์เนี่ยจัดสวดมนต์ ข้ามปีครั้งแรกในชีวิตของอาจารย์ และอาจารย์จะจัดเป็นแนวเป็นแถวเป็นแบบอย่างในการสวดมนต์ใครจะเอาไปปฏิบัติตามก็ได้หรืออาจารย์เริ่มต้นที่อาจารย์แล้วจบที่อาจารย์ในวันครั้งนี้เลยก็ได้นะมันจะเป็นครั้งเดียวเพราะปีหน้าไม่ทัน ปีหน้าจะไปบวชก่อนปีใหม่ ดังนั้นเนี่ย ปีนี้อาจจะทำเป็นแบบอย่างเราจะสัจชายะจะสาธยายค่อยๆสาธยายไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็แปล แปลเสร็จปุ๊บมันจะยังไม่เข้าใจหรอก พอเวลาสวดบทพระสูตรหนึ่งเสร็จปุ๊บอาจารย์จะหยุดสวดแล้วทำอะไรอธิบายพระสูตรเมื่อกี้นี้เพื่อให้เราเนี่ยเอาใจน้อมไปกับบทระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเราต้องน้อมใจในการสวดเมื่อกี้เนี่ยต้องน้อมใจระลึกถึงพระองค์ยังไงต้องน้อมใจระลึกถึงพระธรรมยังไงต้องน้อมใจระลึกถึงพระสงฆ์ยังไง บทที่เราสวดเมื่อกี้เนี่ยต้องน้อมกลับมาโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเนี่ยน้อมเข้ามาเพื่อแก้ไขการกระทำสันดานจากบทสวดเมื่อกี้เนี่ยต้องน้อมใจยังไงจะวางไว้เป็นแนวแถวในการสวดในครั้งนี้ดังนั้นอาจารย์จะสวดหนึ่งพระสูตรอธิบายสวดอีกหนึ่งพระสูตรแล้วก็อธิบายสวดหนึ่งพระสูตรแล้วก็อธิบายสลับกันไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะจบ จบในเวลาที่เราจะเจริญอานาปานสติเมื่อประมาณสัก 5:45 เราจะเริ่มเจริญอานาปานสติ เพื่อเจริญอานาปานสติเป็นการสั่งสมอินทรีย์บารมีด้วยการเอาสติมาตั้งกับกายเพื่อให้มารผู้มีบาปทำอันตรายแก่เราไม่ได้เราจะเจริญกุศลเป็นอานิสงส์มากผลมากที่สุดไม่มีอะไรมากเท่ากับการเจริญอานาปานสติ เราจะเจริญข้ามปีเลยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ในการเจริญอานาปานสติ 5:45 ถึงเที่ยงคืน15ไล่ไป10ครึ่งชั่วโมง30นาทีแล้วหลังจากนั้นเราจะเจริญเมตตา อาจารย์จะสอนการเจริญเมตตาฝึกเจริญเมตตาในสถานที่ได้เลยแล้วจะเจริญเมตตาด้วยกันโดยอาศัยกำลังของการละนิวรณ์5จากการเจริญอานาปานสติ30 นาทีเมื่อกี้นี้ใช้ตัวนั้นเป็นกำลังในการเจริญเมตตาแผ่ออกไปไม่มีประมาณมีผลมากมีอานิสงส์มากหลังจากนั้นอนุโมทนาแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เนี่ยจะเป็นแปลเป็นแนวเป็นแถวที่จะพยายามจะทำไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ไปสวดกันเอารวยไปสวดแล้วทิ้งตัวเก่าต้อนรับตัวใหม่แล้วพวกเราติดสันดานว่าอะไรเวลาไปสวดมนต์ข้ามปีก็คือทิ้งความเลวความชั่วไว้ที่วัดเนี่ยสันดานไหมไปทิ้งความเลวความชั่วไว้ให้พระรับผิดชอบคำถามพระที่ไหนจะมารับผิดชอบให้เราได้ไหว ใช่ป่ะเพราะลำพังพระเองยังเอาตัวไม่รอดเลยทุกวันนี้นะเรายังจะเอาไปทิ้งไว้ที่วัดอีกเอากลับไปด้วยแต่เอากลับไปแก้อะไรแก้ไขสันดานตัวเองความเลวความชั่วมันไม่สามารถสลัดออกไปเหมือนขี้เหมือนเยี่ยวได้นะไม่ได้มันต้องอะไรสลัดด้วยการเอากองกุศลไปแก้ไขมันแล้วความเลวความชั่วมันถึงจะออกไปได้เราไม่สามารถหาอะไรไปชดเชยชดแทนเราต้องเอาธรรมะเนี่ยไปล้างไปแก้ที่ต้นเหตุ ถ้าแก้ได้ความทุกข์จะหมดลงได้พระพุทธเจ้าจึงสอนสมุทัยเหตุเกิดขึ้นของความทุกข์ว่าต้นเหตุของการเกิดขึ้นของความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพระองค์จงไล่ลำดับตั้งแต่ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเพราะอะไรเป็นปัจจัยเพราะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดขึ้นของความทุกข์ อาจารย์ไล่ปฏิจจสมุปบาทที่นี่ไม่ไหวนะมันยาวเกิน ไล่ตัณหาเป็นเหตุตัวเดียวเพราะมีตัณหาคือความอยากเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเรา ถ้าเราไม่อยาก อาจารย์เห็นในโถแก้วเนี่ย ว่าเห็นแล้วสวยจะเลยเป็นแบบ อะไรเนี่ยไปกระเบื้องเงี้ยว่ามันสวยเจรไนสวยงามเหลือเกิน ข้างในมีอะไร อ๋อมีเงินเขามีเงิน100พอดีอยากได้พอดีเลยนี่ อยากได้พอดีเลยมันก็เกิดอะไรความอยากอาจารย์เกิดความอยากนี้ได้เพราะอะไร ตาจะไปเห็นใช่ป่ะถ้าอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์จะอยากได้ใบนี้ได้ไหม สมมติอีแก้วเนี่ยมันหลบไปแล้ว หลบเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นมาอีกทีจะไม่มีเงินอยู่ในนี้แล้วนะ <laughs> สมมุติอาจารย์วางไว้กับพื้นไม่มีใครเห็นเราจะอยากได้แก้วใบนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรตามันไม่กระทบใช่ป่ะ ในทางกลับกันอาจารย์ยกขึ้นมาใหม่ ทีนี้แหละกระทบเลย อาจารย์เริ่มบรรยายสรรพคุณ ไอ้แก้วใบนี้เจรไนมาอย่างดีมีความสวยงามเนี่ยมีเหลี่ยมมีอะไรสะท้อนแสงอย่างดีขาแก้วกว่าจะทำมาได้นะเป็นคุณสมบัติที่ดีเลิศประเสริฐศรี ตาได้เห็นสวยจริงหูได้ฟัง ว่ามันยิ่งอยากได้ใหญ่เลยแล้วถ้าอาจารย์ใส่พุทธคุณเข้าไปอีกคุณอะไรต่างๆนานาที่ในโลกนี้ใส่เข้าไปถ้าใครมีแล้วเอาน้ำเทลงไปจะเกิดเป็นพุทธมนต์เอามาอาบน้ำล้างตัวแล้วจะเกิดสิริมงคลโชคลาภวาสนาจะบังเกิดอยากไหม อยากเลยทีนี้จะเอาไหมเอาให้ได้ทีนี้มันจะอยากได้ให้ได้สิ ปัญหามันเกิดเฮ้ยกระโถนไปไหนวะ หากระโถนไม่เจอ กระโถนหายโอ้ตายแล้วอุปกรณ์นั่งบรรยายมาชั่วโมงหนึ่งจะชั่วโมงหนึ่งแล้วอุปกรณ์สำคัญหายอะนะ กระโถนหาย พูดถึงอีนี่ปุ๊บนึกถึงกระโถนขึ้นมาได้เลย ก็ว่าทำไมมันไม่เอากระโถนตีใครทีนึงว่าอ๋อมันไม่อยู่ข้างมือนี่เอง ความเป็นจริงบรรยายมาถึงขนาดนี้ต้องโดนตีกระบาลกันมาสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย พอเวลาเราเกิดผัสสะกระทบปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะกระทบทางไหนก็ตามตาหูจมูกลิ้นกายเวลามันกระทบปุ๊บตัณหามันดีดตัวเลยอยากได้ เมื่ออยากได้ อ่ะสมมติอาจารย์ยกให้คนใดคนหนึ่งมันได้อันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นของฉันของฉันไหมสมมติอาจารย์เนี่ยเอาโถนี้ให้เซ็นลายเซ็นให้เลยตึ๊ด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 แล้วอาจารย์บอกว่าโอ้อันนี้เป็นใบเดียวนะมีในโลกอาจารย์ทำเพื่อเราคนเดียวเลย เราปลาบปลื้มปิติยินดีในอาจารย์อยู่แล้วเอาไหมเอาเลยยึดเลยไหมยึดเลยอีโถแก้วนี่อาจจะ ไม่ชัดกระโถนเลยแล้วกัน สมมุติอาจารย์ให้กระโถนเลยใบหนึ่งคุณเซ็นลายเซ็นให้ด้วยเป็นใบเดียวมีใบเดียวในโลก limited edition ไปทุกรายการคุณพกไปหมดอาจารย์อธิษฐานจิตใส่กระโถนใบนี้ไว้เรียบร้อยขลังมากใช้คำว่าขลังไม่ได้ต้องใช้คำว่าเฮี้ยน เฮี้ยนมากเลยกระโถนใบนี้เพราะอะไรมันถูกหวยมา4 งวดแล้วนะอีกระโถนใบนี้ถูก4 งวดติดเลยนะ รอลุ้นงวดที่5ทุกวันนี้นะมันลุ้นงวดที่5กันมากอาจารย์ไปไหนเป็นไงอาจารย์ขอเลขหน่อยทุกวันนี้มันวิดกระโถนมากวันนี้ไปสถานพินิจมาอีพวกครูที่อยู่ในสถานพินิจเนี่ยมันก็ถามอาจารย์อาจารย์งวดนี้เลขอะไรรออยู่นะมันเริ่มไปแล้วทุกวันนี้ไปไหนไม่ถาม แล้วนะว่าธรรมะคืออะไร ไม่ถามแล้วมันถามมาว่าหวยอะไรหวยออกอะไรมันเริ่มถามแล้วแล้วมันจ้องเลขมากเลยทุกวันนี้กูว่าทุกวันนี้ทุกคนในที่นี้ก็กำลังรอเลขอยู่ว่าอาจารย์จะพูดเลขอะไรอะนะมันเริ่มจ้องกันแล้ว ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมมันยึดมั่นถือมั่นแล้วใช่ไหมว่าเจออาจารย์ต้องมีเลขมันเริ่มยึดแล้วถ้าอาจารย์ไม่ให้เป็นไงเริ่มทุกข์แล้วถ้าไม่ถูกทุกข์มาทุกข์กว่าเดิมอีก เรายึดมั่นถือมั่นในกระโถนใบนี้เพราะตาเราไปเห็นเมื่อตาเราไปเห็นปุ๊บเนี่ย มันเกิดความพอใจถ้าอาจารย์ยกให้เอาไปเลยเก็บไว้ให้ดีนะเป็นเครื่องระลึกนึกถึงอาจารย์กระโถนเนี่ยเห็นกระโถนที่ไหนแปลว่าเห็นอาจารย์ที่นั่น แล้วเราพอใจในตัวอาจารย์อยู่แล้วเราก็เลยอะไรยึดเลยกระโถนชั้นทีนี้ใครจะมาขอให้ไหมไม่ให้ถ้าหายทุกข์ไหมทุกข์เพราะอะไรมันมีโมหะคือความหลงหลงไหลได้ปลื้มในวัตถุสิ่งนี้ว่าอาจารย์ให้มาเสียดายมากเลยไปทำหายที่ไหนมันเริ่มทุกข์ร้อนไหมทุกข์ร้อนทุกข์ร้อนเพราะกระโถนใบนี้หรือทุกข์ร้อนเพราะใจมันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของมัน ยึดกระโถนมีเป็นร้อยใบทำไมยึดใบนี้ใบเดียวเพราะใจมันมีอุปทานในกระโถนใบนี้ ทั้งที่เป็นกระโถนใบอื่นได้ไหมได้คุณลักษณะฟังก์ชันเหมือนกันไหมเหมือนกันให้มีกระโถนสองใบเลย วางไว้คู่กันแต่ใบหนึ่งเนี่ย เป็นจากคุณแม่ดอกบัวคู่ให้ กับอีกใบหนึ่งเป็นกระโถนที่อาจารย์ให้เราจะอินกับใครมากกว่ากันสมมุติคนที่ศรัทธาอาจารย์ไม่ได้ศรัทธาคุณแม่ดอกบัวคู่มันต้องอินกระโถนมากกว่าแต่ถ้าคนศรัทธาคุณแม่ดอกบัวคู่มากกว่ามันจะอินกีกระโถนแก้วนี้มากกว่ามันอยู่ที่อะไรเรามีโมหะในใครคือความลุ่มหลงอ่ะหลงในใครอ่ะมันจะผูกติดกับไอ้คนนั้นอ่ะเป็นเหตุราคะโทสะโมหะมันจึงมีกับเราทุกคน ราคะคืออะไรความกำหนัดย้อมใจอย่างนี้อุ้ยกระโถนมาวิเศษวิโสมากเลย นี่เรียกว่า ความที่เราเข้าไปมีกามราคะในมันราคะมันเกิดคือความกำหนัดอย่างยิ่ง โทสะมันเกิดใครมาเอาไปโกรธไหมโกรธใครมาขอโกรธไหมโกรธเพราะอะไรมันเป็นของฉันแล้วเธอจะเอาไปไม่ได้โทสะจะเกิดทันทีหายปุ๊บโกรธเลยกลัวไปเก็บไว้ไหนเดินตามหาโทสะมันดีดตัวขึ้นมา โมหะความหลงไหลได้ปลื้มหลงไหลในสิ่งเนี้ยว่าเป็นของฉันมันเป็นของวิเศษวิโสเป็นของสวยงาม ทั้งที่กระโถนเนี่ย มันเป็นของใส่ของเป็นขยะเป็นของเป็นมูดเป็นคุแต่ในยุคปัจจุบันกระโถนกลับเป็นของสวยงามไปแล้วเป็นของสะสมเป็นของ rare item ที่ทุกคนเนี่ยอยากได้กระโถนเป็นของตัวเองมากแต่กระโถนใส่ของสกปรกโสโครก คำถามคือทำไมอาจารย์ต้องชู กระโถนขึ้นมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยขนาดนี้มันก็พอมีนัยยะอยู่บ้างหนึ่งคือใกล้มือพร้อมจะตีกระบาลเสมอ อันนี้คือนัยยะแรกนัยยะที่สองคือให้เราเห็นว่ามันเป็นของสกปรกมันเป็นของใส่ขยะเป็นของเป็นกิเลสตัณหาเป็นของที่ใส่แต่ของเป็นมูลฝอยแต่คำถามคือทำไมเอาอาจารย์เนี่ยเอาขึ้นมาวางบนโต๊ะปกติกระโถนเนี่ยเขาไม่วางบนนี้นะเขาจะวางบนพื้น แต่ไปไหนก็แล้วแต่ทุกวันเนี่ยกระโถนเนี่ยลอยอยู่บนโต๊ะ โต๊ะทุกรายการที่อาจารย์ไปอาจารย์เอาวางหน้าพิธีกรด้วยซ้ำ ทุกวันนี้ลอยอยู่บนโต๊ะแต่สมัยโบราณเนี่ยที่เขาใช้กระโถนกันเขามองมันเป็นถังขยะมีใครไม่เอาถังขยะมาวางบนโต๊ะแบบนี้ไม่มีนะมันจะวางบนพื้นเพราะอะไรเพื่อให้พวกเราเห็นว่าของสกปรกเนี่ยพวกเราเนี่ยอันเนี้ยไม่สกปรกอันนี้ต่างหากโคตรสกปรกคือใจ มโนกรรมใหญ่สุดให้ผลหนักสุด มโนกรรมคือความรู้สึกนึกคิดทางใจของเราตัวนั้นแหละ เป็นตัวที่เป็นความชั่วความเลวเป็นของสกปรกเป็นมูดเป็นคูด ตัวเราเองนั่นแหละเป็นของสกปรกเป็นของโสโครกมากยิ่งกว่ากระโถน อาจารย์ถือกระโถนน้ำลายในปากอาจารย์เยอะมากเลยอาจารย์ต้องการบ้วนน้ำลาย พอเราบ้วนใส่กระโถนตอนน้ำลายอยู่ในปากสกปรกไหม ไม่สกปรกแต่เวลาบ้วนใส่กระโถนสกปรกยัง สกปรกแล้วต้องเอากระโถนไปล้างเลยใช่ป่ะไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้วเพราะอะไรมันบ้วนน้ำลายไปเรียบร้อยเริ่มอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังแต่น้ำลายมาจากใคร มาจากตัวเราเองอ้าวแล้วทำไมออกมาถึงสกปรกแต่อยู่ในร่างกายเรากลับมองว่าไม่สกปรกเพราะอะไรเรายึดมั่นถือมั่นในตัวเอง ยึดว่าเป็นของเรามันจึงไม่สกปรกแต่ถ้าอะไรเราผลักออกจากมันไปสกปรกยังสกปรกเรียบร้อยเห็นไหมเรายึดมั่นถือมั่นในตัวตนอะไรก็ตามที่มันผูกติดกับเราเรายึดหมดแต่อะไรก็ตามที่หลุดออกจากเราไปแล้วเราเป็นไงเราทิ้งมันเราไม่สนใจในมันแล้วแต่ทุกอย่างความโสมมความโสโครกเกิดจากเราไหมเกิดจากเราเรานั่งบนโต๊ะเราบอกไม่สกปรกแต่เอากระโถนมาวางบนโต๊ะบอกสกปรกบอกเป็นของที่ไม่ควรใช้ อย่างเงี้ยเพราะอะไรความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนต้นเหตุเกิดจากอะไร ตัณหาคือความอยากเมื่ออยากจึงยึดมั่นถือมั่นว่านี่ของฉันนั่นตัวตนของฉันนี่แหละของฉันที่สุดแล้ว ยึดมั่นเมื่อยึดมั่นก็เกิดภพความคิดติตึกในตัวเองก็เกิดขึ้นเมื่อมีภพก็เกิดชาติชาติคืออะไรการเกิดเกิดชาติใหม่ เมื่อเราคิดติตึกถึงสิ่งใดอำนาจของจิตสุดท้ายก่อนตายจะนำพาไปสู่การเกิดเสมอ ก่อนตายคิดถึงหมา ภพใช่ไหมความคิดเจตนาเข้าไปคิด คิดถึงหมาก่อนตายเป็นห่วงหมาที่บ้านเป็นห่วงแมวที่บ้าน <coughs> ก็เลยคิดขึ้นมา นึกคิดติดตึกเป็นห่วงว่าแล้วฉันตายไปแล้วหมาจะอยู่ยังไงใครจะให้ข้าวให้น้ำตายไปด้วยความเศร้าหมองเป็นห่วงหมา เมื่อตายไปภพเป็นเหตุเกิดอะไรชาติไปไหนชาติหมาเลยทีนี้ เป็นชาติหมาเรียบร้อยเพราะอะไรนำไปสู่การเกิดใช่ไหม เมื่อชาติหมาเกิดอะไรต่อไปอีกชรามรณะย่อมเกิดขึ้นความแก่ความตายเกิดขึ้นตรงหน้าเรียบร้อยแล้วเรามาเกิดต้องมีการแก่ต้องมีการเจ็บต้องมีการตายเสมอถ้าเกิดปรากฏย่อมเสื่อมปรากฏอีแก้วใบเนี้ย วันเนี้ยมันยังมีอยู่ถูกป่ะ อาจารย์ถามว่าถ้าอาจารย์ผลักมันแตกลงไป โพะลงไปปุ๊บเนี่ย ยังมีอยู่ไหม ไม่มีแล้วใช่ป่ะนั่นแหละเรียกว่าความเสื่อม ถ้ามันมีแก้วใบนี้เกิดปรากฏขึ้นมามีมันได้ วันหนึ่งมันจะแตกสลายแน่ถ้าเราหวงแหนในมันอย่างยิ่งปรากฏมันร่วงแตกทุกไหม ทุกเลยเพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเรา ถ้าแก้วใบนี้ไม่ใช่ของอาจารย์แต่เป็นคุณแม่ดอกบัวคู่เป็นเจ้าของ อาจารย์ทำแตกอาจารย์ทุกไหม ไม่ทุกเพราะไม่ใช่ของอาจารย์แต่คุณแม่ดอกบัวคู่เป็นไงทุกแน่เพราะอะไรเป็นของคุณแม่เอาสักทีหนึ่งไหม <laughs> อยากจะรู้ไงว่าทุกข์จริงไหม ถ้าแพงเป็นไงเปลี่ยนแล้วจากคุณแม่ดอกบัวคู่ทุกข์มาเป็นอาจารย์ทุกข์แทนแล้วต้องชดใช้ค่าเสียหายใช่ไหม เนี่ยเรียกว่ากองทุกข์จากการอะไรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นของเรา มันทุกข์เนี่ยต้นเหตุคือความอยาก ถ้าเราไม่มีความอยากในมันเราจะไม่ทุกข์ในมันเลย พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเหตุในการเกิดขึ้นของมันมาด้วยอาการอย่างนี้แล้วนิโรธมันจะดับยังไงเลยทีนี้ จะให้มันหมดไปยังไงดีจะให้มันดับไปยังไงดีไอ้ความทุกข์เหล่านี้พระองค์บอกว่าเกิดต้องดับได้ใช่ไหมแต่มันมีมาแล้วอาจารย์จะดับมันยังไงแก้วมันลอยหน้าลอยตาอยู่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรเรามีอุปทานเข้าไปยึดใช่ไหม เรามีอุปทานเข้าไปยึดนั่นหมายความว่ามันมีตัวเข้าไปยึดไอ้นี่เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไอ้ตัวนี้ต่างหากที่เกี่ยวคือเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้คำถามคือถ้าเราปล่อยซะ ไม่เข้าไปสยบมัวเมาในสิ่งนี้ ปล่อย ไม่เป็นของเรา ถ้าแตกทุกข์ไหม สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ามีมันไว้สักแต่ว่าใช้ไปวันหนึ่งคืนหนึ่งแต่ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในมัน ไหม ไม่จำเป็นวันนี้อาจารย์นอนที่ไหนนะ เรือนไทย ถ้าอาจารย์อาจจะไม่เห็นนะสมมุติอาจารย์ปรุงแต่งถ้าอาจารย์เห็นเรือนไทยโอ้โหสวยมากเลยเรือนไทยหลังนี้แล้วอาจารย์ก็นอนพรุ่งนี้เช้าอาจารย์ตื่นกินข้าวเช้าที่นี่เสร็จแล้วอาจารย์ก็เดินทางไปบรรยายธรรมต่อพรุ่งนี้ไปไหนนะ
ไปบิ๊กซี
บิ๊กซีราชดำริพรุ่งนี้ไปบรรยายที่บิ๊กซีราชดำริ เพราะอาจารย์ชอบเรือนไทยมาก แต่อาจารย์ยึดมั่นถือมั่นเลยเฮ้ยอยากได้จังเลยถ้าอาจารย์พลัดพรากจากเรือนไทยหลังนี้ อาจารย์จะรู้สึกว่าอยากได้คุณแม่ดอกบัวขึ้นหรือดอกบัวหรือบ้านเรือนไทยไปปลูกที่บ้านอาจารย์ได้ไหม มันจะอยากได้ใช่ป่ะมันจะอยากเอาไปเป็นของตัวเอง เพราะอะไรถ้าไม่ได้มันจะเริ่มเป็นไงมันจะเริ่มทุกข์ขอก็ได้คุณแม่ขอเรือนไทยสักหลังนะขอไว้ก่อนเลยถ้าได้ดีใจไหมดีใจจะสยบมัวเมาในสิ่งนี้ทันทีถ้าไม่ได้ทุกข์ไหมเริ่มทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจเพราะอะไรเพราะเราอยากได้แต่ไม่ได้ คำถามเนี่ยยึดมั่นถือมั่นนำไปซึ่งความทุกข์ทีนี้จะอยู่เรือนไทยยังไงไม่ทุกข์ล่ะ เดินเข้าบ้านเรือนไทยไปสวยดีเนาะถ้ามีที่บ้านจะดีคิดเหมือนเดิมแต่เช้าวันรุ่งขึ้นเดินออกไปอาจารย์จะทุกข์เพราะว่าเดินจากเรือนไทยไหมไม่ทุกข์เพราะอะไรมันไม่ใช่ของอาจารย์ เรือนไทยเป็นของคุณแม่ดอกบัวคู่ไม่ใช่ของอาจารย์อ่ะอาจารย์แค่อะไรมาอาศัยอยู่รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่เรือนไทยของตัวเองแต่ชมมันว่าสวยได้ไหมได้พอใจในมันได้ไหมได้เพลินถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกเซลฟี่กับเรือนไทยโอ้ชอบจังเลยได้ไหมได้ ตอบสนองต่อความต้องการในความสุขของตัวเองได้ไหมได้หมดเลยแต่จำเป็นต้องเอากลับบ้านไหมไม่จำเป็นนั่นแหละสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น แค่นั้นเลยเราก็ไม่ทุกข์แล้วถ้าเรามีถ้วยใบนี้เรารู้ว่าไม่ใช่ของเราเราต้องรู้ก่อนว่าไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไปจับในมันพอใจทุกอย่างเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นในมันหมดเลยแต่ให้รู้ว่าไม่ใช่ของตัวเองรู้ไว้ยืมมาใช้ชั่วคราวโอ้เขาอุตส่าห์ให้ยืมมาเนาะ เอามาใช้ชั่วคราวแล้วเราก็ใช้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 จนเราคิดว่ามันเป็นของตัวเอง ลืมไปว่าไม่ใช่เราเนี่ยเรียกว่าอุปทาน แต่เมื่อวันหนึ่งเราปฏิบัติจนได้โสดาบัน ละโสดาปฏิมักละสังโยชน์ข้อแรกได้เห็นว่าไม่มีอะไรเลยเป็นของเราเรารู้แล้วไอ้นี่ไม่ใช่เรา เราใช้มันไปแล้วก็จับมันไว้ยังใช้อยู่ยังมีความสวยงามแต่รู้แล้วเมื่อวันหนึ่งไอ้ของเนี่ยเสื่อมไปทุกข์ไหมยังทุกข์อยู่แต่ทุกข์น้อยมากเพราะอะไรรู้แล้วว่าไม่ใช่ของเราไง ถ้ามันเป็นของเรามันจะยึดเลยแต่ถ้ารู้ไม่ใช่ของเราเหมือนยืมเขามาวันหนึ่งเขาจะเอาไปมันจะเสียใจบ้างแหละแต่ไม่เสียใจมากเพราะอะไรรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ของเราเนี่ยวิธีการ เสพสยบมัวเมาพอใจในความสวยความงามของตัวเองได้หมดเสพทุกอย่างได้หมดแต่ไม่ไปนอนจมในบ่วงเหล่านั้น ติดบ่วงคือติดคือยังเสพมันอยู่ยังชอบยังพอใจมันอยู่แต่ไม่สยบมัวเมาคือไม่นอนจมในบ่วงแห่งกามราคะนั้นไม่จมในมันเนี่ยดับแล้ว ดับที่อะไรตัณหาคือความอยากเพราะมีความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งอุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น แค่ดับตัณหาให้ได้อยากได้จังเลยไม่เอาดีกว่าเว้ยมันมีโทษว่าถ้าเราเอามาเราจะไปผูกติดกับอารมณ์เนี่ยได้ความเพลินเราจะทุกข์เพราะมันในอนาคตข้างหน้านะเรารู้และพิจารณาตามนี้จะเอาต่อไปไหมไม่เอาเอ้ยถ้าเราเอาแก้วใบนี้ไปสมมติ ถ้าเรารู้จักแก้วใบนี้ ถ้าเราเอาไปปุ๊บเนี่ย มันมีใบแจ้งเตือนไว้ด้วยเขียนไว้เหน็บไปพร้อมกับถ้วยเลยแล้วเราก็หยิบมาอ่าน ไอ้แก้วใบเนี้ยถ้าเอาไปเนี่ยครอบครัวจะชิบหายไวป่วงมากเลย จะเป็นหนี้เป็นสินล่มจมสุดๆชีวิตจะเจริญไม่ได้ครอบครัวเอาไปตายหมดยกครอบครัวกล้าเอาไปไหม ไม่กล้าแล้วใช่ป่ะมันจะเริ่มเกิดความกลัวแล้วใช่ไหมเพราะอะไร มันมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นจากไอ้ถ้วยใบนี้ เห็นโทษใช่ป่ะมันจะไม่กล้าเอาไปมันจะไม่เข้าไปยุ่งแต่ในทางกลับกันมีใบเหมือนกันแต่เป็นใบชมเชยเยินยอสรรเสริญกับคุณ